27 กิโลแบตเหลือแค่ 20% 8 40 42 43 นะครับ เตือนแล้วครับ วันนี้ผมจะพามือใหม่ไปลุยกันนะครับว่า Gotway MCM5 วิ่งได้ประมาณกี่กิโลนะครับ วิ่งไปกี่กิโลแล้วแบตลดไป กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เจอสะพานต่างๆ ความชันประมาณไหนขึ้นได้นะครับ ก็จะไปทดลองให้ดูนะครับว่าถนนสภาพต่างๆ เป็นยังไงบ้างที่ Gotway MCM5 สามารถวิ่งได้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆ ว่าจะให้เตือนที่เท่าไหร่ ปิดระดับ 1 ปิดระดับ 2 เป็นยังไง เตือนที่ความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วสูงสุดเตือนประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเค เราไปลุยกันเลยครับ ก็มีหลายคนอาจจะงงกับการตั้งค่านะครับว่าปิดเตือนระดับ 1 ระดับ 2 คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ ไปที่ ปุ่มเฟืองนะครับ ด้านขวาบน แล้วก็ไปที่ตั้งค่าเสียงเตือนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันล่างสุดนะครับ คือเปิด มันเขียนว่าเปิดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กดบันทึก โอเค บันทึกแล้วนะครับ เราไปดูกันครับว่าวิ่งถึงที่ความเร็วเท่าไหร่มันจะเตือนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 14 ครับ 16 17 19 20 21 เตือนครับ ประมาณ 21 นะครับ 21 เริ่มเตือนครับ ก็ ถ้าเปิดเอาไว้นะครับ ประมาณ 21 เตือนครับ เท่ากับเกิน 20 เตือนครับ ถ้าเราขี่ไปตอนนี้ 28 ครับ 27 28 มันก็จะดังติ๊ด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 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองอีกโหมดหนึ่งดูนะครับ ตั้งค่าเป็น ปิดเตือนระดับ 1 ดูนะครับ ก็คืออันบนสุดครับ ปิดเตือนระดับ 1 ตอนนี้ก็ปิดเตือนระดับ 1 แล้วก็กดบันทึกนะครับ 19 20 22 25 25 ประมาณ 25 ครับ ประมาณ 25 ครับ 25 หรือ 24 นะครับ ดูใหม่นะครับ 22 23 24 25 ครับ 25 โอเค ถ้าใครเป็นมือใหม่นะครับ ก็ ผมว่าควร ตั้งไว้ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับ ปิดเตือนระดับ 1 เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เตือนที่ไม่เกิน 25 ครับ เพราะว่า มือใหม่ก็ขายังไม่ค่อยแข็งนะครับถ้าวิ่งเร็วมันจะยิ่งส่ายมากกว่านี้ครับค่อนข้างอันตรายนะครับส่วนใครที่เล่นจนแข็งแล้วนะครับหรือเล่นมาสักระยะนะครับก็มาที่ปิดเตือนระดับ2ครับ อันนี้คือเตือนที่สุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายนั่นก็คือประมาณ40กว่าครับเวลาวิ่งเร็วๆนะครับวิ่งเร็วเกิน30มันจะได้ไม่เตือนบ่อยๆครับ ยังไงก็อย่าขี่เกิน45นะครับเอา safe เลยครับผมว่าไม่ควรเกิน40นะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับส่วนผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้นะครับก็คือมีเตือนรัวสุดท้ายอย่างเดียวครับมันจะดังติ๊ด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 ไม่หยุดเลยนะครับอันนั้นคือเตือนสุดท้ายแล้วถ้าเรายังฝืนไปต่อเครื่องก็จะตัดหยุดการทำงานแล้วก็ล้มลงทันทีนะครับเอาอีกอย่างครับเราก็จะมีการตั้งค่าการเอนแป้นเตือนนะครับตรงนี้ผมก็ตั้งไว้42นะครับ42ถ้าแบตเต็ม100นะครับวิ่งประมาณ42มันก็จะเตือนแป้นก็จะเอนนะครับทำให้เราลดความเร็วลงโดยอัตโนมัตินะครับใครจะตั้งไว้39ก็ได้ครับ45หรือจะไม่ตั้งก็ได้นะครับจะปิดไปก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับถ้าใครคิดว่าชัวร์ก็ปิดไปเลยนะครับแต่ผมจะตั้งไว้ประมาณ42แล้วกันครับให้มันยกครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่32นะครับ33 35ครับ ผมตั้งไว้ที่เตือนสุดท้ายนะครับ ไปดูครับว่าจะเตือนที่เท่าไหร่นะครับ40 42 43นะครับเตือนแล้วครับ ตอนนี้ประมาณ42 43นะครับ ประมาณ42นะครับ ตอนนี้อยู่ที่40ครับ ก็ราวๆ42เตือนสุดท้ายนะครับ สำหรับมือใหม่ไม่ควรทดสอบนะครับจำเป็นต้องการทดสอบจริงๆก็ ควรจะหาที่โล่งๆก็ใส่ชุดป้องกัน ให้เรียบร้อยนะครับใส่หมวกใส่สนับศอกสนับเข่าใส่ถุงมือนะครับเพื่อป้องกันครับ เวลาล้มจะได้ไม่เจ็บหนักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่28 29ครับ28 29 30นะครับ30 32ผมจะหาถนนที่โล่งๆนะครับแล้วก็ ไม่มีรถตามหลังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่35 34 35ครับ37นะครับ38 นี้40ครับ41นะครับ ผมว่าความเร็ว40นี่ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่นี่อันตรายมากครับ อันนี้38นะครับ38 40 41นะครับ42นะครับ42เริ่มเตือนนะครับ ก็จะเตือนที่ 80% ของกำลังเครื่องนะครับ ตอนนี้ผ่อนเป็น30แล้วครับ เราขี่ช้าๆนะครับสำหรับมือใหม่30ก็เร็วมากแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบทางชันๆนะครับ ก็ไม่ได้ชันมากครับ เผื่อมือใหม่จะกลัวนะครับว่า สะพานอย่างนี้จะขึ้นได้หรือเปล่า MCM5 จะขึ้นไหวหรือเปล่านะครับ เราไปดูกันข้างหน้าครับก็ไม่ได้ชันมากนะครับก็ชันระดับหนึ่งตอนนี้ขี่ช้าๆอยู่นะครับประมาณ10ขึ้นไปเลยนะครับ เรียกว่าหมูหมูมากครับหมูหมู ความชันระดับนี้นะครับ บางคนอาจจะกลัวนะครับว่า ชันแบบนี้จะขึ้นได้หรือเปล่า ยิ่งถ้าเรามีแรงส่งมาแต่ไกลขึ้นได้สบายนะครับ ดูนะครับสมมุติว่า ผมอยู่ใกล้ๆสะพานยิ่งใกล้สะพานนะครับ มันยิ่งจะต้องใช้กำลังเครื่องมากครับ ถ้าเราออกตัวจากตรงนี้นะครับ ดูนะครับว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะครับ สบายครับ สบายแบบ ไม่ต้องเค้นอะไรเลยครับ ถ้าเครื่องที่ไม่ค่อยมีแรงเราจะต้องโถมตัวไปข้างหน้าเยอะๆครับ แต่อันนี้ขึ้นแบบแรงทอร์กดีมากครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้เลยนะครับ ตรงทางชันเลยครับ ออกตัวตรงทางชันนะครับถ้าไม่แรงจริงขึ้นไม่ได้นะครับ สบายครับสบายเลย สบายมากครับ ก็ถ้าเจอสะพานอย่างนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ สำหรับ MCM5 หมูหมูครับหมูหมูเลย เดี๋ยวเราไปลองสะพานที่ ชันกว่านี้นะครับชันกว่านี้แล้วก็ยาวกว่านี้กันครับ พอจะเป็นสะพานข้างหน้านี้นะครับค่อนข้างชันแล้วก็ ยาวครับแต่ก็ไม่ได้ชันมากนะครับ ขึ้นสบายครับ ผมเคยลองเอาจักรยานไฟฟ้าขึ้นมานะครับขึ้นไม่ได้นะครับชันแบบนี้หมดสิทธิ์เลยครับ ล้อเดียว MCM5 นี่สบายครับ พับแป้งนะครับ รอดสบายครับเสาปูนสำหรับดักมอไซค์นะครับ มอไซค์มาไม่ได้ล้อเดียวสบายครับ ช่วงบ่ายตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเดินนะครับ ก็วิ่งได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ ถ้ามีคนก็แนะนำว่า ควรวิ่งช้าๆหรือไม่ควรวิ่งนะครับ ตรงข้างหน้าก็เป็นทางชันนะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ จะลองกันให้ดูนะครับว่า Gotway MCM5 ขึ้นได้หรือเปล่านะครับ ก็จะลองตรงนี้เลยแล้วกันครับเพราะว่ายิ่งเราอยู่ใกล้สะพานนะครับยิ่งขึ้นยาก ถ้าเราวิ่งมาแต่ไกลนะครับ ล้อที่มีกำลังน้อยๆก็ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้สบายนะครับ สบายมากนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็เหลืออยู่ 70% นะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับว่าเตือนสุดท้ายจะเตือนที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับไปกันครับ 20 23 24 28 นะครับ 32 34 38 40 42 ครับ 40 40 41 42 ครับ ยังคงเตือนที่ 42 อยู่นะครับ 42 ครับ แม้แบตจะลดเหลือ 70% นะครับ ก็ยังเตือนอยู่ที่ 42 ครับ ตอนนี้ก็วิ่งมาทั้งหมด 13 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทางข้างหน้าดูครับ ดูเหมือนจะมีหมาเยอะนะครับ ไปดูว่าจะโดนหมาไล่หรือเปล่านะครับ MCM5 ก็ถ้าหนีหมาก็พอจะทันนะครับถ้า 40 กว่าแต่ว่า ผมว่าเสี่ยงเกินไปครับ เจอหมานี่ ขี่ช้าๆนะครับจอดสู้ดีกว่าครับ ไม่งั้นก็ ถ้าเจออยู่ข้างหน้านะครับหาไม้หาก้อนหินไว้ขู่ครับ เราก็ไม่ได้ไปตีนะครับไม่ได้ไปเขวี้ยงก้อนหินใส่แค่ไว้ขู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจะเจอหรือเปล่าครับขอให้ไม่เจอดีกว่าครับ โอ้ยหมาเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้ก็วิ่งมา 18 กิโลนะครับ แบตเหลือ 50% เราไปทดสอบความเร็วสูงสุดกันนะครับ ว่าเตือนที่เท่าไหร่นะครับ ก็วิ่งอยู่ 18 นะครับ 20 22 นะครับ 27 30 34 35 38 40 ถึงโค้งซะก่อนนะครับ โอเคครับข้างหน้าลงแล้วครับ 28 30 34 นะครับ 37 39 40 ครับ เตือนประมาณ 38 ครับ 38 เตือนรัวแล้วครับ 38 ครับ 38 แน่ๆครับ เตือนรัวครับ ที่แบต 50% นะครับ เตือนที่ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับฉะนั้นเมื่อแบตเหลือน้อยไม่ควรขี่เร็วนะครับ เพราะว่าความเร็วจะ ลดลงเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็วิ่งมา 21 กิโลนะครับ แบตเหลือ 40% ครับ ตอนนี้ก็วิ่งมา 23 กิโลนะครับ แบตเหลือแค่ 30% เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับว่าความเร็วสูงสุดนะครับ เตือนรัวที่เท่าไหร่นะครับ กับแบตเตอรี่ 30% นะครับ ก็น่าจะอยู่ราวๆสัก 35 ครับ25 29 30 32 35ครับ ประมาณ 35 เริ่มเตือนแล้วนะครับ ติดๆแล้วครับ ประมาณ 35 อยู่นะครับ เริ่มติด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 ครับ34 35ครับ ติดติดแล้วครับ ติดติดผมต้องรีบผ่อนแล้วครับ อยู่ราวๆ34 35นะครับ ที่แบต 30% ก็คือเตือนรัวสุดท้ายนะครับ แบตยิ่งเหลือน้อยยิ่งต้องระวังนะครับ กดเพลินๆไม่ได้ยินเสียง เครื่องตัดได้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ก็วิ่งมาประมาณ 25 กิโลนะครับ อัตราเร่งก็เริ่มลดลงครับ แล้วก็เตือนรัวไวขึ้นนะครับ
นี่ก็เหลือ500
ตรงนี้เจอบันไดหน้าลงมาครับ ข้างล่างก็เป็นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบวิ่งข้างบนเนี่ยครับ คงไม่ลงไว้แน่ครับตอนนี้วิ่งมา 27 กิโลแบตเหลือแค่ 20% นะครับ รู้สึกว่าเริ่มจะเตือนไวขึ้นครับ ตอนนี้เตือนสุดท้ายมาอยู่ที่20กว่าแล้วนะครับ ประมาณ25-26ครับ อัตราเร่งตกลงเยอะเลยนะครับ ขี่ช้าๆแค่20กว่าก็เตือนแล้วนะครับ ช่วงนี้เราฝืนมากไม่ได้นะครับ ประมาณ25ครับเตือนแล้วครับ25ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะลัดเลาะไปตามฟุตบาทที่ แทบจะไม่มีคนเดินเลยนะครับ
สรุประยะทางที่วิ่งมาวันนี้ทั้งหมดนะครับ ตอนที่วิ่งมา 2 กิโลเมตร แบตเตอรี่เหลือประมาณ 90% นะครับทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 42 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือเตือนสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตอนที่วิ่งไป 10 กิโลเมตร แบตก็จะลดเหลือ 70% แต่ว่ายังทำความเร็วสูงสุดได้เท่ากับตอนที่แบตเกือบๆเต็มเลยนะครับ พอวิ่งมา 18 กิโลเมตรก็เหลืออยู่แค่ 50% ครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดนะครับ ลดลงมาเหลือ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อวิ่งไป 23 กิโลเมตรนะครับ แบตเหลือเพียง 30% ความเร็วก็ตกลงเหลือ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ในคลิปนี้ผมวิ่งมาจนถึงประมาณ 27 กิโลเมตรนะครับ จนแบตเหลือแค่ 20% นะครับ ความเร็วก็ตกลงไปมากๆเลยนะครับ อยู่แค่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ จะเห็นได้ว่ายิ่งแบตลดลงเท่าไหร่นะครับ ความเร็วสูงสุดนะครับ ก็คือเตือนสุดท้ายก็จะยิ่งเตือนเร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ความเร็วสูงสุดก็จะลดลงเรื่อยๆครับ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะสงสัยเกี่ยวกับการตั้งค่าการแจ้งเตือนนะครับว่าปิดระดับ 1 ระดับ 2 คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นครับเรามาทำความเข้าใจกับเสียงเตือนก่อนครับ เสียงเตือนจะมี 3 ระดับนะครับ ระดับ 1 ดัง 2 ครั้งครับบีบบีบระดับ 2 ดัง 3 ครั้งนะครับบีบบีบบีบระดับ 3 ก็คือเตือนรัวสุดท้ายจะดังรัวๆนะครับบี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 บไปตลอดเลยนะครับ คือถ้าเรายังเร่งต่อนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เครื่องตัดได้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับ ไม่ใช่การปิดเตือนระดับหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มจากซ้ายมือสุดนะครับ คือเปิด เปิดคืออะไร เปิดคือการแจ้งเตือนตั้งแต่ระดับ 1 2 และ 3 นะครับ ผมจะยกตัวอย่างสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือตอนที่แบตเต็ม 100% นะครับสำหรับ MCM5 ถ้าเราเปิดตรงนี้นะครับ เท่ากับว่าจะดังตั้งแต่เตือนแรกนะครับ เตือนแรกก็คือ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะดังอีกทีหนึ่งครับ ก็จะดังเป็น 3 บีบนะครับ แต่ถ้าเรายังขี่ไปต่อนะครับ ก็จะดังทั้งระดับ 3 นะครับ ที่เตือนรัวด้วยนะครับ เท่ากับว่าเปิดคือการเตือนทั้ง 3 ระดับเลยนะครับ อันนี้ก็เหมาะกับมือใหม่ด้วยครับ ก็คือจะเตือนตั้งแต่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนตรงกลางนี้นะครับ การปิดเตือนระดับ 1 ก็คือเตือนแรกจะไม่ได้ยินนะครับ 2 บีบจะไม่มีแล้วครับ ก็จะไปเตือนที่ประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เท่ากับว่า 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะไม่มีแล้วนะครับ จะเริ่มดังบีบบีบบีบที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปเตือนอีกทีนึงก็ที่ 42 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือเตือนสุดท้ายครับ ก็พอจะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ขวามือนะครับ อันสุดท้ายครับ ปิดเตือนระดับ 2 นั่นก็คือจะไม่มีการเตือนระดับ 1 และระดับ 2 ไม่มีการเตือนที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่มีการเตือนที่ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะไปเตือนสุดท้ายเลยครับที่ 42 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือดังรัวๆเลยครับ บีบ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 ไปตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับผู้ที่เล่นเป็นแล้วนะครับ ไม่ต้องการแบบวิ่ง 20 ก็ดังนะครับ วิ่ง 25 ก็ดังไปตลอดทางนะครับ ก็คือปิดหมดเปิดเฉพาะเตือนสุดท้ายอย่างเดียวเลยนะครับ ก็หวังว่าคงจะพอเข้าใจกันแล้วนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตั้งค่าและการทดสอบ Gotway MCM5 นะครับ หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามได้เลยครับ เอาไว้ถ้ามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์จะนำมาฝากกันอีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ